ช่อง สาม ร่วมกับ Search และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เสนอรายการ Star Sport
สวัสดีครับ ผมเชน เอ็ม Thailand นะครับ วันนี้จะออกกำลังกาย Body Combat ท่าอะไร เดี๋ยวไปพบกับครูตั๊กกันเลยนะครับ
วันนี้มาออกกำลังกายนะครับในรูปแบบของ Body Combat นะครับในท่า Double Cross นะครับซึ่งบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่และต้นแขนนะครับพร้อมกับแกนกลางลำตัวด้วยนะครับเริ่มจากเท้าขวาอยู่ด้านหน้าครับ เท้าซ้ายอยู่ด้านหลังยกส้นเท้าซ้ายขึ้นมาครับยกการ์ดขึ้นมา จากนั้นต่อยหมัดซ้ายมาด้านหน้านะครับสองครั้ง พร้อมกับบิดลำตัว สอง เอาใหม่นะครับหมัดซ้ายหนึ่งและสองแล้วดึงกลับมาที่การ์ดเหมือนเดิม
ขอแนะนำออกกำลังกายในตอนเย็นนะครับ ตั้งแต่เวลา สี่โมงถึงสองทุ่มนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้งนะครับ เมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ ควรหาเครื่องดื่มที่มีเกลือแร่ดื่มนะครับ เพื่อควบคุมการหดและรัดตัวของกล้ามเนื้อนะครับสำหรับการเต้น Body Combat ในวันต่อไปนั้นจะเป็นท่าอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ แล้วอย่าลืมออกกำลังกายคลายเครียดกันนะครับ สวัสดีครับ
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์